สวัสดีครับ เจอกับ Bybosssomphot อีกแล้วนะครับ วันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมา จะมาสอนวิธีการสร้างช่อง YouTube นะครับ ด้วยมือถือง่ายๆ ก็อันดับแรกเราต้องมีแอป YouTube ก่อน ก็แอปนี้นั่นเองครับ แล้วก็อีเมล อีเมลจะเป็นของ Gmail เท่านั้นนะครับ ของ YouTube ถ้าพร้อมแล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับ แอปนี้นะครับ กดได้เลย จิ้มเข้ามา อันนี้ถ้ายังไม่ได้เข้าสู่ระบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ ก็จะไม่มี มีช่องอะไร ก็จะเป็นไอ้นี่เปล่าๆ ขั้นแรกเราต้องเข้าไปที่ช่อง หรือไม่ก็สร้างช่องก่อน สำหรับคนที่มีอีเมลอยู่แล้วก็ไปได้เลยนะครับ กดตรงนี้เข้ามาเขาจะให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปนะครับ ทีนี้เราก็ใส่อีเมลถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมยังไม่มีอีเมลนะครับ ผมก็จะสร้างอีเมลไปด้วยเลยนะครับ ปลดล็อกหน้าจอของทุกท่าน เขาก็จะถามว่าถ้าเรามีอีเมลอยู่แล้วเราก็ใส่อีเมลตรงนี้ไปได้เลย หรือว่าใครยังไม่มีอีเมลที่เป็นของ Gmail ก็สร้างใหม่ครับ สร้างใหม่ก็ตรงนี้ อันนี้ผมจะสร้างใหม่เลยนะครับ ไปกันแบบเร็วๆหน่อยนิดนึง สร้างบัญชีสำหรับตัวเองเพื่อจัดการธุรกิจของฉัน อันไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะไปที่สำหรับ เพื่อจัดการธุรกิจของฉันดีกว่า แล้วก็ชื่อเขาจะให้ เขาจะให้ใส่ชื่อครับ แล้วก็ใส่ชื่อไป ใส่ชื่อจริง เสร็จแล้วก็ถัดไปได้เลย แล้วก็จะถามวันเดือนปีเกิดอะไร เราก็ใส่เข้าไป ข้อมูลตามจริงนะครับ ตอนนี้ ใส่เกิดเดือนอะไร ปีพศเป็นปีฝรั่งนะครับ แล้วก็เลือกเพศ อ่า ในแบบนี้แล้ว ถัดไปได้เลย อันนี้เป็น มันจะเป็นอีเมลที่เขาตั้งให้ ตั้งให้มาแล้ว ระบบก็จะตั้งให้อัตโนมัติ อันนี้ผมต้องการจะตั้งเองก็ไปที่คำว่าสร้าง สร้างที่อยู่ Gmail ของฉัน ครับ มากดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ได้เลย ชื่อที่เราต้องการ แล้วก็รหัสผ่าน รหัสผ่าน ต้องมีตัวภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มีภาษาอังกฤษด้วยสองตัว แล้วก็ประกอบด้วยตัวเลขนะครับ จะเอาอะไรก็ได้ ภาษาอังกฤษจะมีตัวเล็กพิมพ์เล็กหนึ่งตัว พิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวนะครับ พร้อมแล้วก็ไปต่อกันเลย สองช่องใส่ให้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ถัดไปได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะครับเขาก็จะเด้ง พอเราใส่รหัสเสร็จปุ๊บเขาก็จะเด้งถามว่าเบอร์โทรเราเบอร์ไหน เสร็จแล้วก็ถัดไปได้เลย รหัสนะครับ จะมีรหัสเด้งเข้ามาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปอ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็มีรูปคนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราสร้างช่องเสร็จแล้วก็ยอมรับทุกอย่างไปหมดเลย ที่เขาขึ้นมา จะได้ช่องตรงนี้ แล้วก็กดเช็คดูว่า ช่องของเราก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ที่เราได้มาใหม่ วิธีสร้างช่องวิธีสร้างช่องนะครับ ก็กดตรงนี้มาที่คำว่าช่องของคุณ ทีนี้อันนี้คือวิธีสร้างช่องนะครับ สร้างช่อง YouTube อันนี้เรายังไม่มี เราจะไม่มีช่องมันก็จะขึ้นให้แตะแบบนี้ อันนี้ชื่อแล้วแต่เราจะใส่นะครับ ว่าเราจะใส่ชื่ออะไรผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ Bybosssomphot diy แล้วกันนะครับ แค่นี้เอง อ่า แล้วก็กดสร้างช่องตรงนี้นะครับ กดไปแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือสร้างช่องเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาช่อง YouTube เป็นแบบนี้ คือใหม่ๆจะไม่มีผู้ติดตาม วิธีลง YouTube ทีนี้ครับ ก็ลง ลง YouTube ก็กดที่วิดีโอตรงนี้ได้เลย กดที่รูปวิดีโอ อนุญาตให้ เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนวิดีโอรูปภาพในตัวเครื่องของเรา นะครับอนุญาตให้เข้าถึงอนุญาตทั้งหมด อนุญาตให้เข้าถึงกล้องอนุญาตให้เข้าถึงไมโครโฟน ก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็ จะเป็นวิดีโอที่เรามีในเครื่องนะครับ ทีนี้ผมจะ ลองลงวิดีโอที่ผมที่สินค้าที่ขายอยู่นะครับ ตอนนี้ ได้มาแล้วนะครับ เป็นวิดีโอสินค้าที่ผมขายอยู่ แล้วก็ตั้งชื่อ ชื่อ ก็ชื่อเกี่ยวกับวิดีโอนั่นแหละครับ ตัวนี้จะเป็น สมุนไพรรักษากรดไหลย้อนนะครับ ผมก็จะพิมพ์ไป ประมาณนี้ นะครับ กรดไหลย้อน รักษาให้หายขาดได้ด้วยสมุนไพรไทย พอเราได้ชื่อที่ต้องการแล้วก็กด next ไปเลยคำอธิบาย ก็เกี่ยวกับวิดีโอนั้นๆนะครับทีนี้ผมจะขอข้ามตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ความเป็นส่วนตัวให้กดไปที่สาธารณะนะครับ ถ้าส่วนบุคคลจะไม่มีใครเห็นกับเราเราเห็นอยู่คนเดียว นะครับ ไปที่สาธารณะ แล้วก็ กด อัปโหลดตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับวิดีโอเขาก็จะเริ่มอัปโหลดก็จะมี เปอร์เซ็นต์ที่อัปโหลดตรงนี้บอก ก็รอจนเต็มร้อย เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมดูแล้ววิดีโอนี้พร้อมดูแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆแล้วก็กดลอง test ดูกดไปที่วิดีโอของเรา อ่าลอง test ดูหน่อยครับ เสียงดังนะครับ จะเอาไว้เสียงประมาณนี้พอ นี่ครับหน้าตาวิดีโอเราก็จะแบบนี้ อันนี้เราก็พร้อมแชร์ ไปยังสื่อต่างๆได้เลย แชร์ก็กดตรงนี้ได้เลย นะครับ เราจะแชร์ไปบน Facebook ก็ได้ จะแชร์ไปที่ Messenger ก็ได้แชร์ไปที่ ไลน์ ตรงนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะแชร์ไปที่ หรือเราจะคัดลอกลิงก์อย่างเดียวก็กดตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์ อันนี้คัดลอกลิงก์แล้วเราก็จะได้ลิงก์ YouTube ตัวนี้ของเรา นะครับ ง่ายๆ ไปโพสต์ขายสินค้า โพสต์ในไทม์ไลน์ โพสต์ใน Facebook ได้หมดครับ แต่ YouTube Facebook เขาจะปิดกั้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ Bybosssomphot จะลงสอนเกี่ยวกับอะไรนะครับ สวัสดีครับ